สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม Quebs ครับ อยู่กับเกมเศรษฐีสอง วันนี้เราอยู่กับเซตของคุณยูโฟนอีกครั้งนึงนะ ซึ่งเป็นเซตที่เราไม่ได้ว่าตัวละครต่างๆนะครับ แต่ว่ามันเป็นชื่อเซตเนาะ นั่นก็คือเซตที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ครับ เซต ที่ไร้ประโยชน์นั่นเอง อ่า ตัวละครที่ไม่ค่อยเก่งมารวมตัวกันนะ ซึ่งแน่นอนครับว่าเซตพวกนั้นก็คงจะต้องมีแต่ตัวละครสีเขียวเนาะ เพราะว่าการ์ดฟ้าการ์ดม่วงเนี่ย ก็ อาจจะมีตัวไม่เก่งบ้าง แต่ก็ใช้ประโยชน์ได้ทุกตัวครับ อ่า เดี๋ยวเซตจะเป็นยังไง เรามาดูครับ อ่า มาอีกครั้งละเซตคอนเทนต์นะครับ ตัวแรกที่ แน่นอนว่าแทบจะไม่เคยมีคนใช้เลยนะ อ่า ตัวการ์ดฟ้าเนี่ยผมว่ามีประโยชน์ทุกตัวครับ นี่นะ ตัวนี้ครับ ไม่ค่อยมีคนใช้เลย ไม่เคยเห็นเลยดีกว่า ตั้งแต่เล่นเกมมา เคยเห็นแต่ชื่อใน ที่เรามีเองนะ ไม่เคยเห็นใครใช้เลยครับ ไปใส่ไปเลยครับ อ่านว่าอะไรเวอร์เดย์ไหม แล้วก็ แดเนียลนะ แดเนียล อืม เคยเห็นคนใช้อยู่บ้าง แต่ว่ามันจริงๆแล้วมันไม่ค่อยมีประโยชน์นะ ไอ้คูณสองเนี่ย เจอการ์ดนางฟ้าหรือไม่ก็เจอคนปั๊มตังมาดีๆอะไรเงี้ย คูณสองนี่ไม่ได้ทำให้ ซื้อยากขึ้นเลยครับ อ่า เดี๋ยวผมขอไล่ดูก่อนนะ ตัวพวกตัวสร้างลูกเต๋าเนี่ย เอ่อ พวกเนี้ยผมว่ามัน มันมีประโยชน์หมดเลยนะ เพราะว่าเพียงแค่มีเต่ามาเพิ่มในมือนี้ก็มีทางเลือกให้ ให้เดินเยอะขึ้นนะ เพราะฉะนั้นสองตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นตัวที่ไม่มีประโยชน์ที่สุดถ้าเทียบกับตัวสร้างลูกเต๋า แต่ว่าจริงๆมันมีประโยชน์ของมันนะ อย่างซันนี่เนี่ย อย่างที่ผมบอกเนาะว่าตัววัดดวงนะครับ แล้วก็ตัวเอ็ดวาร์ดเนี่ย ก็ ค่อนข้างไม่แย่ ถ้าสมมติว่ามือเราแย่นะ อ่า เอาไปคู่กันแบบนี้ก็ได้ครับ แต่ว่า ไอ้สลับกับมืออีกฝ่ายเนี่ย มือเขาอาจจะเน่าเหมือนกันก็ได้ครับ มาครับ ไปกันที่ Expert สาม เลยนะ มาดูกัน จริงๆเนี่ย อ่า ใช้คำว่ามันเป็นตัวละครที่เก่งน้อยที่สุดในเกมละกัน อ่า มันก็ไม่ถึงขั้นว่าไม่มีประโยชน์ครับ เพียงแค่ว่ามันเป็นชื่อเซตที่ ที่เขาขอนะ เออ ก็คือตัวรวมตัวละครที่ ไม่ค่อยเก่งครับ อันนี้เราเจอกับ อืม อ่านว่าอะไรดีนะ เราได้เริ่มก่อนนะ ขออ่านว่าเกรียงได้ไหม <laughs> เก้า เก้าอิง ร้านค้าไม่มีอะไรครับ งั้น อืม แต่ผมทอยเก้าเนาะ เพราะว่า อ่า อยากเก็บสิบไว้เบิ้ลครับ ตาแรกมันไม่ค่อยเบิ้ลนะ เอาทอยเจ็ดแปดเก้าก็ได้ครับ อ่าแต่ประโยชน์ของตัวแรกอย่างหนึ่งที่เราสามารถหาได้ก็คือเขาโปรหรือเปล่านะ
Your turn.
<laughs> มันน่าจะขึ้นเนาะหมายถึงว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าห้าเขามีห้ามีสามมีห้าอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีเขาทอยแล้วได้เบิ้ลอะไรเงี้ยเราน่าจะสามารถพูดได้เลยเต็มปากเนาะว่าโปรเรียกเรียกว่าตัวเป็นตัวจับโปรได้ไหมอ่าแต่ผมว่ามันคงไม่สามารถเห็นได้ขนาดนั้นหรอกเนี่ยเพราะว่าเขาทอยใบหนึ่ง
Your turn. Nine. Three.
ใบต่อมาเขาก็เป็นใบอะไรก็ไม่รู้แล้วนะ
Seven.
แต่ดีหน่อยครับไอ้สองใบที่ก่อนหน้านี้เราเห็นค้างไว้เลยนะ
Double.
โอเคแล้วแน่นอนครับใบที่ขึ้นมาเบิ้ลเสมอพาม
Twelve. Your city's been bought out.
อะไรเนี่ย <laughs> แม่อุตส่าห์ส่องดูมือไว้สองใบงั้นทอยใบที่สามเบิ้ลอยู่ดี
Eight.
แต่เลิศละโอ้แล้วได้แปดด้วยครับ
Your turn.
เราจำ อืม
Select a block. Jump. Two. Select a block.
ตอนแรกผมว่าจะเอาจำสองเนี่ยไว้ไว้เอาสีนะ
No way.
แต่ว่าอันนี้เราคงต้องซื้อคืนก่อนครับ
Bought out a city.
ซึ่งไม่เป็นไรนะ เพราะว่า เอ่อ เขาก็ซื้อของเราไปครับนะเราซื้อคืนเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะ ตังค์ไม่ได้น้อยขนาดนั้นครับ เขาเพิ่งให้ตังค์มาไง ดี เจ Cock โอเคได้แถวสามนะ
Five.
อ่าโอเคครับ เขาทอยห้าไปแล้วนะ เหลือห้าใบหนึ่งบนมือครับ ที่เราเห็นนะ อ่า ทอยสิบผ่านจุดสตาร์ท เดี๋ยวผมใช้สักตัวก่อนแล้วกันเนาะ ใช้แดเนียลแล้วกันครับ นี่นะ อ่า ได้ลายสองก็ถ้าเขาอยากได้เขาก็เสียตังค์เยอะขึ้นนิดนึงครับ แต่ว่าก็เขารวยเขาก็ <laughs> แดเนียลมันแพ้นางฟ้านะฮะที่สำคัญกว่าครับ บนมือเขานะ บนเซตเขามีแอคเนตครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคูณสองแบบต่อให้เปลี่ยนความสามารถแดเนียลเป็นคูณสองแบบเลือกได้เนี่ย เขาก็แค่เอาแอคเนตลบคูณสองเราทิ้งครับ
Landmark constructed. Eleven.
นี่นะ แล้วอย่างที่ผมบอกครับ แค่คูณสองเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เขาซื้อไม่ได้ครับ เขาก็ไปซื้อตรงๆเลยนะ
Bought out.
โอเค ทำอาจจะทำให้เรารวยขึ้นนิดนึงครับ เพราะว่าเราไม่มีตัวทำตังนะ ไป ซันนี่ไปเลยครับ ตัวนำโชค อืม ลงข้างๆกัน
Your turn.
โอเค อ่ะ อันนี้ดีหน่อยได้สร้างครับ
Four.
แล้วก็ได้ทอย สองถึงสี่ด้วย
No way.
อันนี้ผมยังไม่เบิ้ลเลยเนี่ย ทอย เลขคู่บ่อยเหมือนกันนะ
Bought out a city.
สิบไม่เบิ้ล สองถึงสี่ไม่เบิ้ล อีหมันไส้
Landmark constructed.
โอเคครับ ไปสร้างตรงจุดที่เราไม่คิดจะไปลงแล้วนะ เพราะว่าเขามีแลนด์มาร์คข้างๆกันแบบนั้นเราไม่น่าไปอยู่แล้วครับ
Five.
เราอาจจะเล่นลายหนึ่งได้นะ ถ้าทอยไปเรื่อยๆ แล้วเขายังไม่สร้างแลนด์มาร์คครับ อ่า มาดู การ์ดเขากัน
Your turn.
เขามีขึ้นรถไฟแน่ๆเนาะ เขามีจัมป์ครับ เจ็ดถึงสิบสอง แปลว่ายังไงเราก็ต้องไปตัดนะ ผมทอยแปดแล้วกันครับ เผื่อได้เบิ้ล
Eight.
โอเค แน่นอน
No way.
ไม่เบิ้ลฮะ
Bought out a city.
นี่ผมว่าเขาน่าจะขึ้นรถไฟหรือเปล่า จริงๆเรา เอ่อ โอเค เขาขโมยเงินก่อนเนาะ อ่า เริ่มเล่นยากแล้วครับ ผมกำลังจะบอกว่าเมื่อกี้จริงๆเราสามารถเปลี่ยนเสาเขาได้นะ
Jump. Ten.
สลับมืออะไรเงี้ย แต่ว่าของเราเองก็มีกระโดดครับ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนไปไม่ช่วยอะไรนะ เขาสามารถไอ้ขึ้นรถไฟมาได้อยู่ดี อ่า แล้วเขาเลือกที่จะไปดักลายหนึ่งก่อนครับ
Landmark construct. Your turn.
ไม่ให้เราชนะได้นะ โอเค อย่างนี้เราก็เริ่มเล่นยากสูงแล้วครับ ทำอะไรไม่ได้นะ เอ่อ แต่ว่า อืม เราสลับมือเขาไม่ได้เลยครับ อ่า อย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าเรารู้ว่าเขาต้องการใบไหนใช่ไหม เอ่อ แล้วบนมือเรามีเนี่ย ไอ้เจ้าตัว สลับมือก็ไม่ช่วยอะไรเลยครับ
Select a block.
ตัวที่ดีกว่าก็วูเนาะ ริชาร์ดวูที่เป็นการ์ดฟ้าครับ
Jump. Twelve.
มันเปลี่ยนมือโดยที่ไม่ได้ไปยุ่งกับมืออีกฝ่ายนะ อืม ต้องบอกว่าดีคนละแบบแล้วกันครับ แต่ว่าตัวนี้มันใช้ยากกว่านะ โอเค ถ้าเขามีสิบ ทอยสิบลงจุดวาร์ปเขาชนะนะ
Eleven.
โอเค เขาเลือกทอยสิบเอ็ดเลยเนาะ แสดงว่าการ์ดบนมือเขาไม่ใช่
Landmark constructed. Your turn.
สิบครับ ไม่ใช่สิบ ไม่ใช่สิบถึงสิบสองเนาะ อันนี้เขาต้องการสิบสองเพื่อขึ้นรถไฟ เพราะฉะนั้นผมสลับมือไปเลยเนาะ เผื่อเขาได้เบิ้ลสิบสองมาครับ อ่า แล้วก็ของเราเนี่ย การันตีเลขคี่นะ
Your turn.
ยังไงเขาก็เดินได้ตาเดียวครับ โอ้ แต่เขาก็การันตีเลขคี่เหมือนกัน ไม่ต้องเปลี่ยนเลย <laughs> ไม่ต่างกันเลยครับ เราเปลี่ยนมาเนี่ย อ่าห้าถึงเจ็ดแล้วกันครับ
Double. Six.
ขอเสี่ยงหน่อยนะ เพราะว่าเราต้องสร้างแลนด์มาร์คให้ได้ครับ
Select an area. Landmark constructed. Your turn.
โอเค ได้เบิ้ลมา งั้นผมกดซันนี่ไปเลยนะ แต่ยิ่งท้ายเกมซันนี่ยิ่งเสี่ยงครับ มีแต่แลนด์มาร์คเขานะ
Fortune card.
อ่า แต่มาตรงนี้ดีหน่อยครับ ได้ผ่านจุดสตาร์ทอีกรอบนึงนะ แต่ไปร้านค้าเราไม่มีตังค์ซื้ออะไรครับ
Select an item to purchase.
เดี๋ยวซื้อการนั่งฟ้า อื
Fortune card.
มอ่ะ ผมซื้อคูณสองมาหน่อยแล้วกัน
Your turn.
ซื้อเล่นเฉยๆนะ
Nine.
เพราะว่าค่อนข้างจะชนะยากแล้วครับ
Nine.
นี่นะ เพราะว่าเรารู้อยู่แก่ใจว่าเราเอาเก้าให้เขาครับ
Your turn.
เราได้สิบสามแต้มชัวร์ๆแล้วบนมือเขามีอีกสองแต้มนะ สามเลยแหละ ถ้าคอกติดอีกตัวเนาะ แล้วตังเราน้อยแบบนี้เราตัดอะไรใครไม่ได้ครับ ตัดเขาไม่ได้นะ แล้วจะน้อยลงไปอีกถ้า
Your turn.
แอคเนตเขาติดครับ อ่า มาดูการ์ดกัน การ์ดเขามีแต่เลขคี่เหมือนเดิมนะ อ่า แต่เรารู้ไปเราก็ทำอะไรไม่ได้ครับเราก็ต้องทอยของเรานะ
Six.
โอเคได้
Fortune card. Select an area.
ได้สร้างเมืองลายสี่เหรอ โอเค ผมสร้างสร้างไปนะ อันนี้เดินไปเรื่อยนะครับ มองไม่เห็นลู่ทางชนะเลยนะ เออ
Landmark constructed.
เพราะเราไม่มีตัวทำเงินครับ
Eleven.
แล้วเขามีแอคเนตตัดไฟเราด้วยนะ ทั้งตัดไฟทั้งขโมยเงินครับ
Landmark constructed.
นี่นะ
Your turn.
สิบห้าแล้วครับ
Five.
พอใช้นันเดสเป็นสิบหก ทอยอีกครั้งหนึ่งเป็นสิบเจ็ดแล้วนะ
Select a block.
แล้วก็ อ่ะ ได้แค่นี้ครับ ได้สี่นะ แต่นี้แพ้ที่ตัวละครเลยครับ ตัวละครเราทำอะไรไม่ค่อยได้เนาะ เออ ก็เป็นเซตที่จัดให้ตามคำขอครับ อืม อ่า จริงๆเราควรกดยอมแพ้ไปเลยเนาะ แต่ว่า
No way.
อ่ะ สองพันหนึ่ง สองพันหนึ่งร้อยโก ผมเสียให้ได้ครับ ไป เพื่อคอนเทนต์นะ แต่เหลือตังศูนย์แล้วก็ดับไฟอยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย หกที่นะ ไม่มี ไม่มีความจำเป็นต้องสู้ต่อนะครับ
Seven.
จริงๆแล้ว โอเค เขา ทอยเจ็ดครับ
Fortune card.
อัปเกรดนะ
Landmark constructed.
จริงๆเมื่อกี้เขากด แอนเดส ก็ได้นะ แต่เขายังขโมยตังค์ครับ
Your turn.
สงสัยอยากให้เรากดล้มละลายนะ ไปเราสุ่มซันนี่ก่อนจบเกมกันหน่อยอีกครั้งหนึ่งครับ เฮ้ย น้องซันนี่ตานี้ไม่แย่นะ
Your turn.
ไม่ได้พาเราไปในจุดที่
Four.
ไม่ดีเลยนะ
Select a block.
โอเคครับ ทอยสี่ไปนะ แล้วก็ลงตรงนี้ครับ นี่ แล้วเดี๋ยวเราทอยสองเราชนะเกม พามไม่มีตังค์นะ แหม ถ้าสมมุติว่าเรามีตังค์แล้วไอ้เมืองที่อยู่ถัดจากเราอีกหนึ่งอันเนี่ย เลื่อนไปสักหน่อยนะ โอ้โห เราทอยเบิ้ลสอง
Eight.
ทอยอะไรเงี้ยจากร้านค้านะ
Fortune card. Your turn.
ได้เลยนะ อันนี้ไม่ได้ครับ
Eleven.
ทอยไปครับ นี่นะ ตรงนี้ ทอยมาให้ไกลๆครับ เพราะว่าจะได้ผ่านจุดสตาร์ทนะ เผื่อเขาไม่ยอมเอาชนะสักที แล้วเราจะได้มีโอกาสชนะขึ้นมาครับ เอาเงิน
Landmark constructed.
อ่า เขาสร้างไว้แล้ว เรียบร้อยครับ ก็จบเกมไปแล้วนะ สำหรับเซตที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ อ่า ตัวละครที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ในเกมนะตอนนี้เนาะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะดูซึมๆ อาจจะดูไม่ค่อยทำอะไรได้เท่าไหร่นะ เพราะว่าก็ตามชื่อเซตตามชื่อตัวละครเลยครับ ก็คือมันเป็นการ์ดที่รวมการ์ดที่ไม่ค่อยเก่งไว้ด้วยกันนะ แต่ว่าช่วยไม่ได้ครับ เพราะว่ามันก็เป็นการ์ดเขียว ถ้าสมมุติว่ามันเก่งกว่านี้มากเกินไปเนี่ย มันก็จะไปทับที่พื้น เอ่อ การ์ดฟ้าไปเก่งกว่าการ์ด epic เนาะ แต่มันก็มีการ์ดเขียวหลายๆใบที่เล่นได้มากกว่านี้ครับ พวกการ์ดสร้างเต๋า พวกการ์ด เอ่อ ทำเงินอย่างชเวอย่างเงี้ย ในห้อง Expert สาม ก็ยังมีคนเอามาเล่นอยู่นะ อย่างที่ผมเห็น ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามให้กันด้วย สำหรับคอมเมนต์ก็พูดคุยกันได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะไปตอบครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ